สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เกณฑ์พามาเที่ยวนะคะ ตอนนี้เกณฑ์อยู่ข้างในปราสาทนะคะ มาดูกันนะคะว่าสวยไหม อันนี้เป็นปราสาทหรือว่า château นะคะ อยู่ที่เมืองคลีซงประเทศฝรั่งเศสค่ะ ที่นี่คือสวยมากนะคะ ห่างจากบ้านเกณฑ์ก็ประมาณ 5 นาทีนะคะ เป็นปราสาทที่ยังคงความสวยงามอยู่นะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เป็นวัน patrimoine นะคะที่ฝรั่งเศส มันก็คล้ายๆกับวันอนุรักษ์มรดกโลกอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะเปิดให้ทุกคนเข้าชมฟรีนะคะ ในที่ต่างๆเนาะ เมืองคลีซงเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อมากนะคะ แถววองเดนะ เพราะว่ามันเป็นเมืองเก่าแก่ มีที่ให้ถ่ายรูปให้ดูให้ศึกษาเยอะมากเลยนะคะ ไปกันจ้า ไปดูรอบๆกันนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไง ส่วนตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่ามองลงไปข้างล่างคือลึกมาก ตอนนี้เกณฑ์อยู่ข้างนอก château นะคะ ตรงข้างหน้าจะเป็น l'église นะคะ หรือว่าโบสถ์นั่นเอง วิวบน château ก็ประมาณนี้นะคะ เราขึ้นมาข้างบนเราก็จะเห็นหมู่บ้านข้างล่างนะคะ เป็นหมู่บ้านของเมืองคลีซงค่ะ มองลงมาจาก château ก็จะประมาณนี้ค่ะ สวยมากเลยเมืองนี้คือแบบว่าธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ เข้าไปข้างในกันค่ะ ตรงนี้คือบริเวณตรงกลางของปราสาทเลยนะคะ คนก็จะเยอะนะคะวันนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นข้างบนด้านหน้า château นะคะจะเป็นกำแพงทางเข้าเลยค่ะ เหมือนในหนังเลยค่ะ ตรงนี้จะมีทหารมายืนเฝ้าเวรนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเขาก็มีคณะไกด์นำเที่ยวด้วยนะคะ เขาก็จะอธิบายให้ฟังว่าประวัติศาสตร์เป็นมายังไงนะคะ ขึ้นมาทางฝั่งนี้นะคะ จะเป็นที่พักของเจ้าหัวเมืองนั่นเองค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ